สวัสดีครับ ตัวเครื่องติดไวรัสมาอีกแล้วนะครับ ทีนี้ก็จะมาแนะนำเพราะว่าเมื่อก่อนลงไปแล้วครั้งหนึ่งเห็นเพื่อนๆบอกว่าให้ ปิดโหมดเครื่องบิน เพื่อที่จะทำงานในตัวเครื่องของลูกค้าได้ ก็ได้นะครับ แต่ว่าปัญหาว่า ถ้าเพื่อนๆมีโปรแกรมก็สามารถที่จะทำงานได้กับตัวเครื่อง แต่บังเอิญว่า ผมไม่มีโปรแกรม หรือว่าเพื่อนๆบางร้านที่ยังไม่มีโปรแกรม ก็ไม่สามารถที่ จะใช้โหมดเครื่องบินได้นะครับ ต้องใช้วิธีการโทรเข้า เท่านั้นถึงจะทำงานในตัวเครื่องได้ แต่ เพราะว่ามันต้องเข้าไป ดาวน์โหลด แอปที่จะมาสแกนตัวไวรัสที่ติดมากับเครื่อง ที่ ไวรัสลงเครื่องของลูกค้าแล้ว เราก็ต้องทำการ มาเปิด ตัวนี้ มาเปิดโหมดพัฒนาซอฟต์แวร์นี่ครับ เปิดโหมดตัวนี้ก่อน สำหรับคนที่มีโปรแกรมนะครับ มาเปิดโหมดตัวนี้ก่อน นี่ครับ มาเปิดตามขั้นตอนที่ผมทำนี้ครับ เปิดโหมดนี้แหละ เพื่อที่ จะเชื่อมต่อกับโปรแกรมได้ แต่ทีนี้ว่า ตัวนี้ ปิดโหมดเครื่องบินไว้อยู่นะครับ ก็สามารถทำงานกับตัวเครื่องได้อยู่ ก็ไวรัสก็ยังไม่เด้งเข้ามานะครับ นี่ครับ ถ้าเพื่อนๆมีโปรแกรมก็สามารถเชื่อมต่อกับคอมได้เลย แต่ว่าผมไม่มีโปรแกรมไง ผมก็ต้อง เปิด Wi-Fi นี่ครับ ผมจะเปิด Wi-Fi ละ เพื่อที่จะดาวน์โหลด ตัวมาสแกนไวรัส ถ้าเพื่อนๆไม่มี ตัวโปรแกรมก็ทำขั้นตอนแบบผมนี่ครับ นี่ครับ แต่ว่าตัวไวรัสมันจะเด้งมานิดนึง ก็ต้องใช้วิธีในการโทรเข้านะ แต่ตัวนี้ผม บังเอิญว่าตัวนี้ติดมาน้อย ถ้าตัวไหนติดมาเยอะๆ จะไม่ปล่อยโอกาสให้เราได้สัมผัสกับตัวเครื่องหรอก ก็จะทำงานกัน ลำบากปวดหัว เพราะว่าบางทีต้องนั่งจับอยู่กับเครื่องเป็นชั่วโมง2ชั่วโมงแบบนี้มันไม่ไหวไง เพราะว่าก็ต้องมีเวลาส่วนตัวบ้าง นี่ครับ พอเราดาวน์โหลดโปรแกรมเรียบร้อยมาให้ทำการปิด Wi-Fi แล้วก็เข้าโหมดเครื่องบิน ถ้ายังไม่โทรนะ อย่างเงี้ยนี่ครับ ผมก็จะทำการสแกนละ ก็ แล้วแต่ความถนัดนะครับนี่ของผมใช้เป็นโปรแกรมตัวนี้แหละ ก็ถ้าเพื่อนๆสนใจก็ทักมาหลังร้านได้ครับ ตัวนี้ วิธีขั้นตอนผมอาจจะบอกไม่ละเอียดนะครับ ผมอาจจะบอกไม่หมด เพราะว่าบางทีก็สงวนลิขสิทธิ์ไว้ให้กับร้านเพื่อนๆบ้างครับ เพราะบางทีลูกค้าทั่วๆไปก็ แนะนำไปก็บอกไปก็เข้าขั้นตอนผิด เดี๋ยวเขา ก็จะบอกกันยากนะครับ ถ้าใครทำไม่เป็นหรือว่าทำไม่ได้ก็ ทักมาได้ครับ สอบถามได้ทุกอย่างแล้วครับ ครับ เพราะว่าผมก็ยังเป็นมือใหม่เหมือนกันกับเพื่อนๆแหละครับ อันไหนที่ ยังไม่รู้ยังไม่เข้าใจก็ไม่รู้จะไปถามใครศึกษาด้วยตัวเองแบบนี้ ก็พอ ผ่านไปแต่ละวัน นี่ครับ เพราะว่าทุกวันก็ หาสู้กินแต่ละวันพอได้แต่ละมื้อพอผ่านไป นี่ครับ ก็ทำการสแกนให้ลูกค้าเรียบร้อย แต่ทำการสแกนเสร็จแล้วนะครับ อย่าลืมมาปิดโหมดพัฒนาซอฟต์แวร์นะครับ ตัวนี้สำคัญเพราะว่าบางคนลูกค้าเขาตัว แอปธนาคารนะครับ ที่จะต้องสแกนจ่ายบางทีเขาทำไม่เป็นหรือเขาไม่เข้าใจก็จะเสียเวลากลับมาที่ร้านอีก หาว่าเราไป บล็อกแอปธนาคารเขา เพราะว่าเขามีแอปธนาคารกรุงไทยนะครับนี่สำคัญแอปนี้ต้องปิดโหมดพัฒนาซอฟต์แวร์ไว้ครับ จบคลิปเพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณครับในการติดตามในครั้งนี้ครับสวัสดีครับ